ไปดูเรื่องของการปราบปรามเรื่องของการตัดไม้ทำลายป่ากันบ้างนะครับเจ้าหน้าที่ป่าไม้และตำรวจจังหวัดลำปางสนธิกำลังตรวจสอบบ้านไม้นะครับก่อสร้างกลางชุมชนหลังเขาที่อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางครับยึดไม้ของกลางได้เกือบแปดร้อยแผ่น ชุดปฏิบัติการพิเศษป่าไม้สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่สามลำปางสนธิกำลังเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบบ้านพักที่ปลูกสร้างอยู่กลางชุมชนหลังเขาบ้านวังตมหมู่ที่ห้าตำบลจางเหนืออำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางหลังมีชาวบ้านแจ้งนะครับว่ามีการแอบลักลอบตัดไม้ในเขตพื้นที่ป่านำไปแปรรูปส่งขายนอกพื้นที่จากการสอบถามครั้งนี้นะครับเจ้าหน้าที่ได้ประสานผู้ใหญ่บ้านวังตมร่วมตรวจสอบด้วยเบื้องต้นพบว่ามีการปลูกสร้างบ้านพักอาศัยโดยมีนายจตุรนต์เป่งคำอายุ ยี่สิบเก้า ปีรับว่าเป็นเจ้าของบ้านและกำลังขนย้ายไม้แปรรูปไปเก็บซุกซ่อนไว้ตามตัวบ้านและอ้างนะครับว่าได้รับซื้อไม้จากพ่อค้าไม้ในพื้นที่โดยทยอยสั่งซื้อเพื่อนำมาต่อเติมบ้านในการปลูกสร้างเองครับ
ในส่วนของเจ้าหน้าที่เองนะคะก็เข้าไปตรวจสอบหาข้อมูลหลักฐานค่ะทราบว่านายจตุรนต์เองนะคะเป็นคนนอกพื้นที่มีถิ่นฐานอยู่ที่จังหวัดแพร่ค่ะและไม้ทั้งหมดก็ไม่ได้มีหลักฐานชัดเจนคาดว่าน่าจะเป็นไม้เถื่อนแอบสวมรอยนำมาปลูกสร้างบ้านเพื่ออำพรางเจ้าหน้าที่โดยไม้ทั้งหมดที่พบนะคะเป็นไม้สักค่ะจำนวนเจ็ดร้อยหกสิบสองแผ่นถ้าเกิดว่าคิดเป็นมูลค่าก็ราวๆ สี่แสนกว่าบาทนะคะก็เลยได้แจ้งข้อหาสองข้อหาด้วยกันค่ะก่อนจะนำตัวส่งให้กับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรแม่เมาะเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปค่ะ
หลังใหญ่มาก คือคาด